ลุงโก๋ชาแนลสวัสดีครับ คลิปนี้จะพาผู้ชมร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในประเด็นสุดฮิตของประเทศลาวนะครับ เรื่องที่ประเทศลาวขาดแคลนน้ำมันภายในประเทศ สาเหตุเรื่องนี้เกิดขึ้นจากอะไร มาติดตามข้อมูลกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดระฆังที่ปุ่มด้านล่างให้ด้วยนะครับเมื่อปลายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศลาวได้สร้างความน่าสนใจให้กับสื่อสารมวลชนทั่วโลก ด้วยการเปิดใช้งานรถไฟฟ้าความเร็วสูงสายแรกของอาเซียน เส้นทางเวียงจันทร์ถึงบ่อเต็น ชายแดนประเทศทางเหนือของประเทศลาว เชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของจีน ช่วงเวลานั้นรัฐบาลลาวได้จุดประกายการลงทุนภายในประเทศจนกลายเป็นที่น่าสนใจของประเทศต่างๆทั่วโลก ทำให้กลุ่มทุนจากประเทศต่างๆ พากันเดินทางเข้ามาเจรจากับรัฐบาลลาว เพื่อหาช่องทางการลงทุนในธุรกิจ และทางประเทศลาวยังได้รับข่าวดีอีกเรื่อง คือได้รับการประเมินผลจากสหประชาชาติว่าได้หลุดพ้นจากสถานะประเทศด้อยพัฒนาแล้ว จากข่าวดีทั้งสองเรื่องนี้เอง ดูเหมือนว่านี้ทำให้ประชาชนชาวลาวถึงกับอึ้ง งงหนักมาก เพราะในรายงานสถานะการเงินของประเทศลาว มีเงินสำรองระหว่างประเทศ เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีหนี้สาธารณะที่ต้องชำระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากข้อมูลทางการเงินนี้ บ่งชี้ว่าทางรัฐบาลลาวไม่มีเงินมากพอที่จะชำระหนี้ต่างประเทศที่กำลังจะถึงกำหนดชำระหนี้ในปีนี้ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณที่ไม่ดีต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศ มันเหมือนกับการก่อตัวระเบิดเวลาที่ฝังอยู่ในระบบเศรษฐกิจของประเทศลาว กระแสการวิจารณ์ถึงการบริหารงานของรัฐบาลจึงค่อนข้างรุนแรงมาก และในช่วงเวลานั้น ประเทศศรีลังกาก็เกิดวิกฤตการเงินจนนำไปสู่การประท้วงอย่างวุ่นวาย รัฐบาลต้องลาออกทั้งคณะ เพราะระบบเศรษฐกิจกำลังล้มละลาย สาเหตุเพราะไม่มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ หรือเงินดอลลาร์ที่จะซื้อพลังงานเข้ามาใช้ภายในประเทศ จากข้อมูลสาเหตุการล้มละลายทางเศรษฐกิจของศรีลังกาที่เผยแพร่ออกมา มันเป็นข้อมูลทางการเงินแบบเดียวกับทางประเทศลาวที่กำลังประสบอยู่ จึงทำให้มีผู้คนจำนวนมากคาดการณ์ว่าประเทศลาวกำลังเดินหน้าเข้าสู่โหมดเดียวกับประเทศศรีลังกา เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดเท่านั้น หลังช่วงสงกรานต์ในประเทศลาว พื้นที่นอกเมืองหลายแห่ง เริ่มมีกระแสร้องทุกข์ผ่านช่องทางสื่อสารมวลชนว่า ในปั๊มน้ำมันบางแห่งเริ่มไม่มีน้ำมันขาย พอมีน้ำมันมาขายก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของคนในท้องที่ ทำให้กลุ่มสื่อสารมวลชนภายในประเทศลาวและนอกประเทศลาวคาดการณ์ว่าลาวกำลังเข้าสู่โหมดเดียวกับศรีลังกาจริงๆ แต่จะไปถึงขั้นนั้นเมื่อไหร่ไม่มีใครตอบได้ เพราะรัฐบาลก็ไม่ได้ออกมาประกาศให้มีความชัดเจน เพียงแต่มีการบอกกล่าวว่าทางลาวจะเจรจาซื้อน้ำมันราคาถูกจากประเทศรัสเซียโดยตรง ส่วนประชาชนที่ใช้รถในภารกิจชีวิตประจำวันจำเป็นต้องใช้น้ำมัน ก็ต้องดิ้นรนหาน้ำมันเติมรถให้ได้ ในช่วงเวลานี้เองเกิดกระแสการขายน้ำมันถุงเกิดขึ้น ลุงโก๋ชาแนลเห็นข่าวนี้แล้วก็งุนงงเหมือนกันนะครับ เกิดความสงสัยว่าน้ำมันถุงในลาวคืออะไร จนได้เห็นคลิปอธิบายเรื่องราวน้ำมันถุงในประเทศลาว จากยูทูบเบอร์ชาวลาวหลายคน ถึงได้เข้าใจว่าน้ำมันถุงคืออะไร น้ำมันถุงก็คือน้ำมันปกติที่ใช้เติมรถนั่นแหละครับ เพียงแต่ไม่ได้เติมจากระบบหัวจ่ายของปั๊มน้ำมันเท่านั้น เป็นน้ำมันที่ผู้ขายหามาจากที่ไหนสักแห่ง แล้วมาแบ่งใส่ขวดขายคนละขวดสองขวด น้ำมันถุงมีขายทั้งพื้นที่ในปั๊มน้ำมันและนอกปั๊มน้ำมัน ส่วนราคาก็ว่ากันไป แต่ละจุดจะขายราคาไม่เท่ากัน การขายน้ำมันถุงพอช่วยชาวลาวมีน้ำมันเติมรถชั่วคราว แต่ปัญหาใหญ่ก็ต้องรอการแก้ปัญหาจากภาครัฐ ส่วนว่าน้ำมันถุงมีความเป็นมาอย่างไร คุณผู้ชมก็คาดเดาเอาเองนะครับ แล้วสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้ ผ่านต้นเดือนพฤษภาคมได้ไม่กี่วัน เมืองเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศลาว ไม่มีน้ำมันขายในปั๊ม ประชาชนจำนวนมากที่เข้าไปรอเติมน้ำมันในปั๊ม ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะบางปั๊มไม่สามารถหาน้ำมันมาขายได้ ประชาชนต้องนำรถกลับบ้านไป เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการวิจารณ์รัฐบาลอย่างรุนแรงแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทางรัฐบาลต้องออกมายอมรับกับประชาชนว่าขณะนี้ทางรัฐบาลไม่มีเงินดอลลาร์ที่จะซื้อน้ำมันเข้ามาใช้ภายในประเทศ และตามออกมาด้วยข้อกำหนดการซื้อน้ำมันภายในประเทศ โดยมีข้อกำหนดว่ารถมอเตอร์ไซค์เติมน้ำมันจากปั๊มได้ครั้งละไม่เกินสองลิตร และรถยนต์เติมได้ครั้งละไม่เกินห้าแสนกีบ คุณผู้ชมคงจะงงนะครับว่าห้าแสนกีบจะได้น้ำมันเท่าไหร่ ลุงโก๋ชาแนลลองแปลงค่าเงินคำนวณเป็นน้ำมันที่จะเติมได้จากปั๊มในลาว ก็จะได้น้ำมันประมาณสามสิบลิตรครับ จะได้มากกว่าหรือน้อยกว่านี้ ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันที่ขายในปั๊มแต่ละวันครับ แต่ในช่วงที่ขาดแคลนน้ำมันเช่นนี้ ราคาน้ำมันในลาวจะสูงกว่าประเทศไทยมาก น้ำมันที่เติมจากปั๊มในราคาห้าแสนกีบ ก็จะได้น้ำมันไม่มากนัก หลังจากปั๊มน้ำมันในลาวขาดแคลนได้สองวัน ก็เกิดการแชร์ภาพขบวนรถขนน้ำมันจากประเทศไทย วิ่งผ่านด่านตรวจเข้าสู่ประเทศลาว เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำมันในประเทศลาว หลังจากนั้นทางการลาวได้ออกมาแจ้งต่อสื่อสารมวลชนในลาวว่า ขณะนี้ทางรัฐบาลสามารถจัดหาน้ำมันได้เพียงเดือนละ ยี่สิบ ล้านลิตรต่อเดือน ซึ่งยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนทั้งประเทศ ที่ต้องใช้ประมาณเดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านลิตรต่อเดือน ขอให้ประชาชนเดินทางเท่าที่จำเป็น และช่วยกันประหยัดน้ำมันให้มากที่สุด หลังจากนั้นก็เกิดภาพประชาชนชาวลาวเข้าคิวรอซื้อน้ำมันยาวเหยียดตามปั๊มทั้งในเมืองและนอกเมือง และการขายน้ำมันถุงที่ไม่ได้เติมจากหัวปั๊มก็เกิดขึ้นจนชินตา แม้ว่าน้ำมันถุงจะมีราคาสูงกว่าจากการขายผ่านหัวปั๊ม แต่ประชาชนชาวลาวไม่มีช่องทางให้เลือกอีกแล้ว หลังจากมีขบวนรถขนน้ำมันจากประเทศไทยเข้าสู่ลาว เพื่อแก้ปัญหาน้ำมันขาดแคลนให้มีเสถียรภาพมากขึ้น ทางรัฐบาลลาวได้ประกาศให้นำน้ำมันสำรองสำหรับภารกิจทหารออกมาขายให้กับประชาชนก่อน เพื่อจะช่วยบรรเทาการขาดแคลนน้ำมันให้ดีขึ้น ไม่รู้ว่าวิกฤตขาดแคลนน้ำมันในครั้งนี้จะแก้ปัญหาได้เมื่อไหร่ ผมก็ขอเอาใจช่วยให้ผ่านปัญหาไปให้ได้นะครับ ผลพวงจากวิกฤตโรคระบาดทั่วโลก ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกซบเซาหนัก และมาซ้ำเติมด้วยวิกฤตสงครามรัสเซียกับยูเครน ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงสุดแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำให้ระบบเศรษฐกิจและการเงินของรัฐบาลลาวทรุดหนัก แต่ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาทางรัฐบาล ให้ข่าวแต่เรื่องดีตลอดมา ทำให้ภาคประชาชนไม่เคยรับรู้เลยว่า ระบบการเงินของประเทศกำลังเผชิญปัญหาที่แก้ไม่ได้ เมื่อแผลทางเศรษฐกิจปะทุออกมาทำให้ประชาชนชาวลาวทั้งโกรธและกลัวในอนาคตข้างหน้า แต่ก็พอเชื่อได้ว่า เศรษฐกิจของลาวคงไม่ถึงขั้นล้มละลายแบบศรีลังกาแน่นอน เพราะประชาชนทั่วไปยังพออยู่พอกินกันตามอัตภาพ ไม่ได้อดอยากหรือขาดแคลนอาหารและยาเหมือนศรีลังกา เพียงแต่การเดินทางทำกิจกรรมการงานต้องระมัดระวังไปไประยะหนึ่งเท่านั้น เวลาพอจะช่วยแก้ปัญหาให้ดีขึ้นได้แน่นอนนะครับ วิกฤตแบบนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศลาว ลุงโก๋ชาแนลก็ขอร่วมบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์กันแล้วกันนะครับ แอดมินเห็นนักวิจารณ์บางคนพูดผ่านสื่อว่า ประเทศไทยอาจมีปัญหาแบบลาวหรือศรีลังกาในอนาคต แต่ในส่วนตัวของผมดูจากข้อมูลสถานะของประเทศไทยในวันนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ แม้ว่าประเทศไทยจะมีหนี้สาธารณะมากกว่าประเทศลาวเกินสิบเท่า แต่หนี้สินส่วนใหญ่เป็นหนี้ภายในประเทศ เมื่อชำระหนี้แล้วเงินก็ยังอยู่ในประเทศไม่ได้ไหลออกจากระบบเศรษฐกิจของประเทศ ส่วนเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีเงิน สกุลสำรอง มากถึงสิบสกุลเงิน และมีเงินดอลลาร์มากอยู่ในระดับต้นๆของโลก และที่เด็ดมากกว่านั้น ประเทศไทยก็มีทองคำสำรองระหว่างประเทศ มากถึง สองร้อยสี่สิบสาม ตัน ซึ่งมีมากเป็นอันดับต้นๆของโลกเช่นกัน และยังมีน้ำมันคงคลังสำรองถึงหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อย ซึ่งก็หมายความว่าประเทศไทยไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินซื้อของนอกประเทศ หรือขาดแคลนน้ำมันแน่นอน แต่สำหรับเศรษฐกิจส่วนตัวของคนไทย ก็ชีวิตใครชีวิตมันนะครับ แย่งชิงกันไป ใครล้มก็ลุกขึ้นสู้ใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลุงโก๋ชาแนลก็ขออำลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ สวัสดี ครับ
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.